มาดูกันนะครับน้ำมันจากขยะพลาสติกจะสามารถทำให้เครื่องยนต์ติดได้ไหมนะครับ ผมได้ไปหาข้อมูลมานะครับน้ำมันที่เราได้จากขยะพลาสติกนะครับจากการกลั่นวิธีแบบผมเนี่ยมันจะได้เป็นน้ำมันรวมนะครับก็คือเราจะได้น้ำมันดีเซลน้ำมันก๊าซน้ำมันเบนซินนะครับเราต้องเอาน้ำมันตัวเนี้ยนะครับไปกลั่นแยกน้ำมันอีกทีนึงนะครับส่วนการกลั่นแยกน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูลหาวิธีลองทำดูนะครับถ้าได้ผลแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับก็ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองเอาน้ำมันตัวเนี้ยนะครับน้ำมันรวมตัวนี้ครับไปทดสอบเติมเครื่องยนต์เกษตรดูเครื่องยนต์เกษตรที่ใช้น้ำมันดีเซลนะครับมีเพื่อนๆแนะนำมาว่ามันสามารถเติมได้ครับผมก็อยากจะลองดูว่ามันเติมได้จริงไหมนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งจะกลั่นใหม่เลยนะครับกลั่นใหม่เสร็จเลยได้มาครึ่งขวดนะครับก็กลั่นแค่แป๊บเดียวครับประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับก็ได้มาประมาณนี้แล้วก็จะมาทำตามคอมเมนต์ด้วยนะครับที่เพื่อนๆบอกให้ถ้าจะเติมมอเตอร์ไซค์ก็ ให้ลองใส่แอลกอฮอล์ร้อยผสมเข้าไปด้วยนะครับก็น่าสนใจมากครับเดี๋ยวจะลองดูครับก็เดี๋ยวเราเอาน้ำมันตัวนี้ครับไปเติมเครื่องยนต์ดีเซลกันก่อนนะครับเป็นเครื่องยนต์เกษตรเครื่องสูบน้ำนะครับเดี๋ยวก็ที่บ้านผมไม่มีครับเดี๋ยวต้องเดินทางไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับบ้านพ่อตานะครับก็เดี๋ยวไปลองกันครับ โอเคถึงแล้วครับ ไม่รู้พ่อจะให้ลองเครื่องไหนนะครับ เครื่องสูบน้ำ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองสองอย่างครับก็คือใช้น้ำมันนี้เพียวๆเลยนะครับแล้วก็กับน้ำมันผสมสองทีนะครับที่เขาแนะนำมาลองดูทั้งสองอย่างครับว่าจะเครื่องยนต์จะติดไหมจะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวมาดูกัน ขวดหนึ่งผมจะผสมน้ำมันสองทีครับ โอเคเขาบอกว่าใส่ประมาณนี้ครับ จะช่วย ลด แอลกอฮอล์ ในน้ำมันตัวนี้ครับเพราะว่าปกติน้ำมันดีเซลจะไม่ติดไฟครับแต่ตัวนี้มันแรงจนติดไฟได้ครับก็เลยเติมน้ำมันเครื่อง ให้ดับแอลกอฮอล์ลงหน่อยครับ คนละสีแล้วนะครับ น้ำมันเดิมกับผสมก็เดี๋ยวมาทดลองกันดูครับแบบไหนจะดีกว่ากัน ตอนนี้พ่อกำลังซ่อมเครื่องอยู่ครับ <laughs> เครื่องไม่ได้ติดนานนะ ต้องสตาร์ทน้ำมันดีเซลของจริงก็เดี๋ยววอร์มกัน
เราออกตรงนี้
ไล่ลมไล่น้ำมันอยู่ครับตอนนี้
ไม่หลอก อืม
เย้ติดแล้วครับ น้ำมันปีดีเซล <laughs> นี่ครับวอร์มเครื่องเสร็จเรียบร้อยครับ เครื่องไม่ได้ติดนานครับก็ <laughs> ซ่อมนิดนึง ก็เดี๋ยวมาลองน้ำมันอย่างแรกเลยครับอันนี้ยังไม่ผสมนะครับเป็นน้ำมันรวมไม่ได้ผสมสองทีเดี๋ยวมาลองอันนี้ก่อนนะครับ ดูการใส่เครื่องดีเซลจะติดไหมนะครับ ครับก็เดี๋ยวไล่น้ำมัน อันเก่าออกก่อนนะครับก่อนที่จะทดสอบจริง
อ่า นี่คือน้ำมันเก่าไม่มีแล้วในนี้
โอเคครับ
เดี๋ยวไล่จากปั๊มออกหน่อย อ่าหมดแล้ว ไม่หยดแล้ว
ครับ โอเค ไล่น้ำมันออกหมดแล้วครับผม
โอ้ยไปจบ ออกตรงนี้แล้วไปจบเลย ปิดก่อนปิดก่อน ตอนนี้น้ำมันใหม่น้ำมันใหม่ เริ่มฉีดแล้ว
โอเคครับ
เข้าฉีด
ใส่หัวฉีดเข้าไปเหมือนเดิม
ขึ้นมาแล้ว
มาแล้วนะครับ
มีไหมมีไหม ไผ่ไหม นะ
เอาละครับ มาดูการจะติดไหม รอบแรกยังไม่ติด มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอเค วู้ใช้ได้ครับใช้ได้ โอ้ สายพานอะไรหลุด โอเคครับเทียบเลยฮะ โอเคครับติดใช้ได้เลยแจ๋วครับ ควันท่วมเลยนะครับ พ่อบอกว่าเครื่องนี้มัน เครื่องมันหลวม ควันมันเยอะหน่อยโอ้ใช้ได้ปกติเลยนะเนี่ยอันนี้แบบไม่ได้ผสมน้ำมันสองทีนะครับใช้ได้เลย โอเคครับเดี๋ยวมาลองขวดนี้กันที่เราผสมน้ำมันสองทีเข้าไปนะครับน่าจะติดอยู่แล้วนะครับขวดนี้เพียวๆยังติดเลยนะครับ มาลองกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองตัวที่ผสมน้ำมันเครื่องสองทีดูนะครับ ก็ไล่น้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วไล่น้ำมันเก่าออกแล้วนะครับ โอเค น้ำมันมาแล้วนะครับ ดูนะครับตัวนี้ผสมน้ำมันสองทีเข้าไปครับ ได้เหมือนเดิม สุดยอดครับสุดยอด โอเคครับก็สรุปนะครับใส่เครื่องยนต์ติดเลยครับเป็น พวกเครื่องยนต์คูโบต้าเครื่องยนต์เกษตรอะไรพวกนี้ครับใช้น้ำมันดีเซลครับติดเลยนะครับ เป็นน้ำมันรวมนะครับ ใช้ได้ทั้งเพียวๆแล้วก็ผสมสองทีเลยนะครับ นะครับก็เดี๋ยวมาทำตามคอมเมนต์กันต่อนะครับอย่างแรกครับแอลกอฮอล์ร้อยนะครับลองเอามาผสมดูนะครับผมได้ลองผสมดูแล้วนะครับนี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับมันแยกชั้นกันนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์ร้อยเนี่ยเป็นสีน้ำตาลไปเลยนะครับ เขย่าไปแล้วนะครับพักหนึ่งมันก็กลับมาแยกชั้นเหมือนเดิมนะครับ ข้อนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับมันไม่เข้ากันเดี๋ยวไปลองดูวิธีอื่นครับโอเคมาดูวิธีนี้ครับเอามาผสมกับน้ำมันแก๊สโซฮอล์เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทดลองสามต่อหนึ่งแล้วกันนะครับ น้ำมันจากขยะสามส่วน แก๊สโซฮอล์หนึ่งส่วนนะครับ ถ้าผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าทำให้เครื่องยนต์ติดได้อยู่แล้วแหละเรามาลองสามต่อหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับถ้าติดนี่ก็ประหยัดขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ติดนะครับเดี๋ยวจะผสมเพิ่มอีกหนึ่งส่วนครับ จนกว่ามันจะติดครับผสมไปเรื่อยๆ โอเคครับเข้ากันปกติครับไม่แยกชั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูความแรงของไฟกันหน่อยครับฝั่งนี้จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดครับอันนี้น้ำมันผสมที่เราผสมเมื่อกี้นะครับ มาดูกัน อ่า สังเกตว่าฝั่งนี้จะออกเบาๆขวานิดนึงด้วยนะฮะตอนแรกนะครับตอนนี้มันเริ่มไหม้ฝาแล้วถือว่าใกล้เคียงกันอยู่ครับ น่าจะใส่รถแล้วทำให้ติดได้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดลองกับมอเตอร์ไซค์ฟีโน่คันนี้เลยครับผม คันนี้เป็นรถคาบูนะครับผมก็ ดูดน้ำมันไล่น้ำมันออกจากคาบูหมดแล้วนะครับ หมดแล้วจริงๆนะครับมันมีแค่ติดก้นถังประมาณหนึ่งฝาเองครับที่มันไม่ลงสายนะครับ ผมลองสตาร์ท ให้ดูเลยนะครับ ไม่ติดนะครับ ดึงโช้คด้วยเลย นะครับหมดจริงๆครับ เดี๋ยวลองเติมกันเลย แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด หนึ่งส่วนครับแล้วก็น้ำมันจากขยะ สามส่วนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองดูครับต้องสตาร์ทแป๊บหนึ่งแหละครับ ดึงโช้คช่วยหน่อยครับ จะติดไหมครับมาดูกันครับผม ทำท่าจะติดนะครับ โอเค น้ำมันมาแล้วนะครับ มันยังมาไม่ค่อยดีหรือเปล่า โอเคครับติดแล้วนะครับ สามต่อหนึ่งครับ เหมือนจะสะดุดสะดุดนิดหน่อยนะครับวอดวอดนิดนึง น่าจะต้องเพิ่มอีกนะครับ ลองดูก่อนเผื่อน้ำมันมันยังไม่มาดี โอ้โอเคใช้ได้เลยครับ ใช้ได้แล้วครับ โอ้ โอเคครับคุณผู้ชมเป็นไงกันบ้างครับน้ำมันฟรีจากขยะนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำมันรวมนะครับดีเซลเบนซิน แล้วก็น้ำมันก๊าซรวมกันครับยังไม่ได้สกัดแยกนะครับผม ก็สำหรับเครื่องดีเซลครับเครื่องยนต์เกษตรก็สามารถเอาไปเติมได้เลยนะครับเครื่องยนต์ติดใช้งานปกติเลยนะครับ ถ้าจะเอามาเติมรถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้หรือพวกเครื่องตัดหญ้าเครื่องเครื่องยนต์เบนซินนะครับก็ต้องผสมนะครับ สำหรับน้ำมันรวมนะครับต้องผสมนะฮะสามต่อหนึ่งหรือไม่ก็สองต่อหนึ่งก็จะดีนะครับสามต่อหนึ่งมันจะวอดหน่อยนึง ก็มาทดลองให้ชมกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะหาวิธีการกลั่นแบบแยกครับแยกดีเซลเบนซินครับก็เดี๋ยวต้องไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มนะครับถ้าได้ถ้าได้แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ชมกันครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอคนละแชร์ครับผมก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ